สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่คอยติดตามรับชม คลิปวิดีโอผ่านทางช่องเกษตรมีกินเรื่อยมานะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการซื้อรถไถเดินตาม มาในราคา 15,000 บาท จะมี ชุด ผานไถแล้วก็คราด แล้วก็จะมี ตัวต่อพ่วงด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วมีเพื่อนๆ FC หลายท่านคอมเมนต์มาว่าซื้อได้ถูกได้คุ้มมากสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการซ่อม service ส่วนที่สึกหรอ ส่วนที่ไม่ดีว่าจะต้อง ปรับเปลี่ยนอะไรยังไง จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะคุ้มค่าอย่างที่ FC คอมเมนต์มาในคลิปแรกหรือไม่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตามไปดูกันเลย ก่อนอื่นผมก็ต้องทำการ ยกตัวรถขึ้นเพื่อให้ล้อลอยทั้งสองข้าง ด้วยวิธีการง่ายๆ โดยใช้ขอนไม้มารองด้านหน้าและก็ด้านหลังยกให้ลอยขึ้น จากนั้นก็จะทำการ ถอดล้อและก็ถอดตัวยึดล้อทั้งสองข้าง เพื่อที่จะถอดซีลตัวเดิมออก แล้วก็นำซีลตัวใหม่ เข้าไปทดแทน หลังจากที่ผมได้ใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำล้อเข้ามาประกอบ ผมก็จะถือโอกาสนี้ซ่อมแซมล้อที่มีความสึกหรอ และก็ทำการเสริมเล็บเพื่อป้องกันเล็บหลุด ก็จะใช้เหล็กข้ออ้อย 3-4 หน มาเสริมระหว่างเล็บด้านบน ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกเล็บ และก็ทำทั้งสองล้อ หลังจากที่เสริมเล็บล้อเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาใส่ตัวยึดล้อหรือว่าดุมล้อยึดน็อตให้แน่น หลังจากนั้นก็จะนำเอาล้อเหล็กเข้ามาประกอบใส่ แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็มาใส่น้ำมันเกียร์ 2 แกลลอน แกลลอนละ 3 ลิตร แล้วก็มาเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่า เปลี่ยนใหม่ใส่กิ๊กแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาลองเทสดูครับ ผมก็จะลองถอยหลังออกในพื้นที่แคบๆ เพื่อที่จะเทสดูระบบเลี้ยว ถ้าสามารถเลี้ยวออกได้ในระยะช่วงแคบๆ ก็ถือว่าระบบเลี้ยวยังใช้งานได้ดี หลังจากนั้นผมก็ต้องมาทำการซ่อมแซมผานไถที่ได้มากับตัวรถเพื่อที่จะให้ใช้งานได้ เท่าที่ดูสภาพแล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนทั้ง 3 ชุด ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตัวหลังหรือว่าตัวผานขี้เมา แล้วก็จะมีตัวปรับผานด้านบน ส่วนตัวหลังนั้นก็จะใช้ตัวเดิม เพราะว่ายังสามารถใช้งานได้ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนี้เราก็มาเทสกันเลย ครับหลังจากที่ผมได้ทดลองไถดูแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็ไถได้ดีพอสมควรสำหรับใช้กับผานไถที่ติดมากับรถก็จะไถได้ประมาณนี้เลยนะครับดินแข็งๆแบบนี้ก็ยังพอไถได้นะครับ สำหรับการทดลองไถ ดูแล้วสำหรับผานก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับตัวรถ ยังมีแรงเหลือๆถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาทดลองใส่ผานหัวหมูเพื่อที่จะลองไถดูว่าจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ถอย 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 อย่างที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรสำหรับรถไถมือสองในราคานี้นะครับ ก็จะมาสรุปยอดที่ผมได้ซื้ออะไหล่และการซ่อมแซมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้รวมกับตัวต่อพ่วงนะครับ ตัวต่อพ่วงยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ ทำแค่ตัวรถและก็ผานไถเพื่อที่จะใช้งานในแปลงนะครับ ก็ใช้งบประมาณในการซื้ออุปกรณ์ 3,200 กว่าบาทนะครับ ตีไป 3,300 ก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้วรวมถึงราคาซื้อและก็ราคาซ่อมรวมแล้วก็จะอยู่ที่ 18,300 บาทถ้วนนะครับ อ้อ ลืมไปรวมถึงค่ารถลากที่ผมจ้างเขาลากมาส่งอีก 300 บาท เป็น 18,600 บาทถ้วนพอดีนะครับ จบในราคา 18,600 บาท ก็ใช้งานได้ เหลือแค่ตัวต่อพ่วงต้องทำการเปลี่ยนยางนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่คอยติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเกษตรมีกินเรื่อยมา คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ